สวัสดีค่ะทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้ จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pick a Card จะมาในหัวข้อ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั้นจะสำเร็จภายในเดือนนี้หรือไม่นะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะแล้วเลือกมาหนึ่งใบนะคะจากหนึ่งทางซ้ายสองตรงกลางและสามทางขวาสุด นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะว่า สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั้นจะสำเร็จภายในเดือนนี้หรือไม่นะเรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนั้น ไพ่จะบอกว่าอะไร บอกได้เลยว่าเป็น Three of Cups นะคะสามถ้วยนั่นเองถามว่าประสบความสำเร็จไหมภายในเดือนนี้ ประสบความสำเร็จนะคะอย่างที่คุณตั้งใจเลย แต่ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องมีคนที่คอยเป็นที่ปรึกษาการให้ความร่วมมือนะ Three of Cups เนี่ยมีสามคนนะคะสามคนนี้เนี่ย คุณต้องลองดูให้ดีนะคะว่าใครจะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้บ้างและเป็นที่ปรึกษาชั้นดีให้คุณด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ คุณต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องอะไรบ้างเนาะที่จะเป็นตัวทำให้คุณไม่สำเร็จ ภายในเดือนนี้นะคะเรามาดูกันซิสำหรับผู้ที่เลือกใบที่หนึ่ง นะ ใบแรกเป็น Justice อ่าโอเคเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะศึกษาให้ดีๆให้ครบถ้วนนะทำอะไรให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง นะคะอย่ามีการซิกแซกนะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีการซิกแซกหรือทำอะไรที่ แอบหลบๆซ่อนๆปุ๊บเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารสัญญากฎหมายจะเข้ามาหาคุณทันทีเพราะฉะนั้นแล้วศึกษาเรื่องราวต่างๆให้ดีที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายต่างๆนะคะบางท่านอาจคิดที่จะกู้ยืมเนี่ยก็ดูเอกสารสัญญาการกู้ยืมให้ดี นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะมันจะส่งผลระยะยาวจริงๆเมื่อคุณเล่นกับกฎหมายมันก็จะทำให้คุณน่ากลัวมากขึ้นนะทุกอย่างมีความสมดุลและยุติธรรมเสมอนะต่อมานะคะแล้ว ถ้าคุณสำเร็จได้ภายในเดือนนี้ปัญหาอุปสรรคคือ justice แล้วทำอย่างไรนะคะถึงจะทำให้ปัญหาที่คุณเจอนี้นะ ราบรื่นผ่านพ้นไปได้ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้านะ คุณอาจจะต้องให้ความช่วยเหลือเรียกว่าอะไร จากคนในครอบครัวนะคะ คุณจะได้รับความต้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ไปปรึกษาท่านนะคะ ไปปรึกษาท่านคนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย ด้านเอกสารสัญญาต่างๆ ให้ท่านคอยช่วยชี้แนะ อบรมสั่งสอนผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ว่าท่านจัดการอย่างไรในแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการเรียนต่อนะคะ หรือการทำเอกสารสัญญาการกู้เงินต่างๆ เกี่ยวข้องกับคนในบ้านกิจการในครอบครัวทั้งหลายเนี่ย ท่านมีประสบการณ์ที่จะแนะนำคุณได้นะคะอ่ะต่อมาแล้วถ้าคุณทำประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ดูซิผลที่ตามมาของความสำเร็จครั้งนี้ เป็นอย่างไร King of Swords นะคะ บอกได้เลยว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้คนด้วยนะ ยอมรับในฝีมือ ยอมรับในความสามารถ ยอมรับในความเก่งกาจต่างๆ ในทุกด้านของคุณนะ แล้วดูซิว่า แล้วสิ่งที่คุณได้รับล่ะ คุณได้รับการยอมรับใช่ไหม ผลตอบรับมันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วรายได้คุณล่ะ ถ้าคุณคิดในเรื่องงานนะ รายได้ของคุณในเรื่องงาน จะเป็นอย่างไร อุ้ย มีกระเด็นมาสองใบนะคะ ใบแรกเป็น The Hermit นะ ก็คือบอกได้เลยว่ากว่าจะได้เงินก็นานนะคะ ไม่ได้ได้เยอะมากอย่างที่คาดหวังไว้นะคะ ต้องใช้จ่ายแบบพอประมาณนะ ได้แบบเหมือนเขาไม่ได้เต็มใจให้มากเท่าไหร่นะเหมือนอะไรเขาไม่มีสนใจที่จะเข้ามาดูแลคุณในจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องอดทนนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังความเย่อหยิ่งเนี่ยถึงได้เตือนมาว่าเรื่องเอกสารสัญญาต้องระวังนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นได้ที่ยอมรับแต่การเงินก็จะล่าช้าออกไปนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องเรียนล่ะ เป็นอย่างไร Knight of Swords นะคะ คุณจะได้ทำในทันทีและไปทันที คุณจะได้เรียนเหนื่อยและหนักมากขึ้นนะ หนักมากขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำอะไรต้องรีบทำอย่างรวดเร็วและว่องไวเนาะ ต่อมาไหนดูซิ แล้วถ้าเป็นเรื่องความรักล่ะ ความรักอ่ะเมื่องานหนักนะคะ ความรักก็มักจะไม่สมหวังเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่มีเวลาให้กับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างคุณยังมีอดีตในเรื่องเก่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังลืมคนรักเก่าไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ระวังมีการบาดหมางคาใจกันถ้ายังคบกันอยู่นะคะ แบ่งเวลาให้ดี เพราะเมื่อเป็น King of Swords ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆอีกเยอะมากๆนะ บทสรุปคำแนะนำของไพ่นะคะ ไพ่อยากจะอ่านขอดูเรื่องสุขภาพด้วยอีกหนึ่งเนาะ เมื่อคุณทำสำเร็จแล้วเนาะ เป็นที่ยอมรับในทุกอย่างแล้ว เรื่องสุขภาพของคุณล่ะจะส่งผลอย่างไรนะคะ โอ้ย ต้องระวังเลยนะคะ สามดาบเนาะ Three of Swords เนาะทำไมไพ่ดาบมาเยอะจังเลยใบที่หนึ่งเนี่ย นะคะ ให้เรามาระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจ ความดันนะคะ ความทุกข์เนาะ การเจ็บออดออดแอดแอดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอก อย่าลืม เนาะ แบ่งเวลาให้ดีๆนะคะ ว่าจะต้องแลกเปลี่ยนอะไรบ้าง ขอคำแนะนำหนึ่งใบให้ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่ง ในสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะ Six of Wands นะคะ ก็คือ การทำอะไรต้องมีช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ อย่าลืมวางแผนให้ชัดเจนเนาะ ความสำเร็จเนี่ย อยู่ไม่ไกลเกินคุณเอื้อมนะคะ แต่การที่จะสร้างความสำเร็จต่างๆ ที่คุณต้องการสิ่งที่หวังให้ได้ในเดือนนี้ มันต้องค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ที่ ยาวนาน ถ้าคุณต้องการที่มันจะไกลมากขึ้น แต่ภายในเดือนนี้บอกได้เลยว่าสำเร็จนะคะ วางแผนให้ดีๆนะ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบนี่ Justice ก็มานะคะ อย่าทำอะไรนอกลู่นอกทาง แล้วเรามาดูซิ Mermaid นะคะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เหล่านางเงือกที่เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งกันบ้างเนาะ ใบแรกนะคะ Wave of Prosperity นะคะ คลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์นะ ก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ ภายในเดือนนี้เรื่องที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง มีเรื่องราวใหม่ๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำภายในเดือนนี้แน่นอน Contemplation Time นะคะ ก็คือแบ่งเวลาให้ดีเห็นไหม แบ่งเวลาให้ดีนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิด้วย นะ เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายในตัวคุณเองนะคะ ทุกอย่างมีช่วงจังหวะและเวลาของตัวเขาเองนะ และใบสุดท้ายก็คือ helpful person นะคะ อย่าลืมช่วยเหลือผู้อื่นนะ เหมือนที่ไพ่ใบแรกมานะคะ สามถ้วยนะ เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกนะคะ อย่าลืมช่วยเหลือและดูแลคนที่คอยร่วมงานกับคุณ เนาะ และเดี๋ยวคนเหล่านี้นะคะ ก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย ได้อย่างยอดเยี่ยมและสำเร็จอย่างที่ตั้งใจภายในหนึ่งเดือน และมีแบบแผนที่ชัดเจนให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนานได้อย่างที่ตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกใบที่สองนะคะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั้นจะสำเร็จ ภายในเดือน นี้หรือไม่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สองบ้างเนาะ เป็น Queen of Wands นะคะ สำเร็จหรือไม่นะคะอยู่ที่ความขยันของคุณเอง นะ ขยันมากๆนะคะถ้าคุณขยันมากคุณก็จะสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจแต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจนะคะก็บอกได้เลยว่า มันจะเป็นไปได้ยากเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว keyword ของคนที่เลือกใบที่สองคือความขยันนะคะหากคุณรู้สึกว่าคุณหมดหนทางหรือไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะให้แนะนำผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะที่มีความขยันเป็นแบบอย่างเน็ตไอดอลให้คุณได้เนาะผู้หญิงคนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่คุณพี่สาวคุณหัวหน้างานคุณเพื่อนร่วมงานคุณก็ตามนะคะ เขาจะช่วยให้คำแนะนำของคุณได้นะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตัวของคุณเองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิ ว่าแล้วปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะที่คุณจะต้องเจอ นอกจากเรื่องความขยันเนี่ย นะผู้ที่เลือกใบที่สอง ที่จะเป็นตัวปัญหาอุปสรรคให้คุณ ไม่สำเร็จได้นะคะภายในเดือนนี้เนี่ยคืออะไรไหนขอดูซิ อย่าลืมวางแผนให้ดีๆนะคะผู้ที่เลือกใบที่สองนะยังไงราชินีไม้เท้ามาคุณเป็นคนที่เก่งนะคะอ่า ปัญหาอุปสรรคของคุณคือ Page of Cups นะคะเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารนะแล้วก็ความรู้สึกของจิตใจคุณอารมณ์ของคุณด้วยนั่นเองนะคะ หนึ่งมันเป็นเรื่องความขยันนะคะสองคือปัญหาอุปสรรคก็คืออารมณ์ของคุณ การ เอาเรียกว่าอะไรใช้อารมณ์เป็นใหญ่ในเหตุผลนะคะเรื่องลูก บุตรบริวารทั้งหลายที่จะทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานต่างๆในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ว่าคุณอยากจะให้ประสบความสำเร็จเนาะระวังการใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผล นะคะ ต่อมาเรามาดูซิว่าแล้วถ้าคุณทำสำเร็จได้คุณขยันขึ้นมาเนี่ย และคุณสำเร็จได้นะคะ ผลงานของคุณจะออกมาเป็นยังไง Page of Swords อ่าก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากขนาดนั้น นะคะมันค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ผิดที่ผิดทาง คุณทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสภาวะแวดล้อมที่สามารถเอื้ออำนวยให้คุณได้ เนาะมันก็ยังจะต้องเหนื่อยนะคะการยอมรับก็เลยยากนิดนึง แล้วทำอย่างไรล่ะทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหาในจุดนี้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ย ให้สำเร็จได้คะ Knight of Pentacles นั่นไง <laughs> มาเหมือนใบแรกเลยนะคะต้องขยันให้มากๆนะบ้านงานให้เยอะๆหรือศึกษาเรื่องราวที่คุณตั้งใจไว้จริงๆอ่ะให้เยอะมากที่สุดเท่าที่คุณจะมากได้นะคะทุ่มเทให้กับเขาไปเลยอ่ะ ทุ่มเทให้เลยนะพอคุณทุ่มเทแล้วเนี่ยไหนดูซิเมื่อคุณทุ่มเทแล้วนะคะ ในการศึกษาในเรื่องที่ตั้งใจหรือลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ภายในเดือนนี้เนี่ยมันจะสำเร็จออกมาได้แบบออกมาเป็นยังไงทุ่มเทให้รู้ลึกเลย Queen of Cups นะคะ บอกได้เลยว่าจะสำเร็จได้อย่างสมใจสมประสงค์ของคุณนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเสริมให้คุณ มีความสำเร็จได้ไวและมากขึ้นคือการนั่งสมาธินะคะ และสวดมนต์ บ่อยๆนะคะ คุณแม่ด้วยนะ สภาวะอารมณ์ของคุณนี่แหละ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้หรือไม่ แต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณทุ่มเทจริงๆ สำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ แล้วเรามาดูซิว่ามันจะส่งผลยังไง ต่อหน้าที่การงานนะคะ ของชีวิตคุณบ้าง Three of Wands นะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับการก้าวพัฒนาไปข้างหน้าไปเริ่มต้นจุดใหม่ สิ่งใหม่ๆ มากขึ้น ข่าวที่คุณรอคอยต่างๆ จะได้รับเข้ามา ในเรื่องที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยจะเป็นประตูบานใหม่ที่เปิดให้คุณก้าวหน้าต่อไป ในอนาคตนะคะ แล้วจะส่งผลอย่างไรต่อเรื่องการเงินของคุณล่ะ Knight of Swords นะคะ ก็ยังต้องเหนื่อยอยู่นะ งานเงินของคุณก็มาไวไปไวนะคะ ถ้าคุณไม่เหนื่อยเนี่ย บอกได้เลยว่าเงินของคุณก็จะไม่มานะ แล้วเดี๋ยวเราดูซิ ว่าหามาเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้เองด้วยนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วต่อมาในเรื่องเกี่ยวกับ การเงิน ของคุณไปแล้วเนาะ การ เรียกว่าอะไร ความรักล่ะจะเป็นอย่างไรผู้ที่เลือกใบที่สอง Ten of Pentacles นะคะ โอ้ ความรักดีมากๆเลย โชคดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรักของคุณเนี่ย ก็จะถูกยอมรับนะคะ ถูกยอมรับกับ คนในครอบครัวนะคะ และมีการพัฒนามั่นหมายแต่งงานกันขึ้นไปนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ สร้างบ้านสร้างเรือนหอด้วยกัน แบบนี้นะ ต่อมาแล้วในเรื่องสุขภาพของคุณล่ะจะเป็นอย่างไรไหนดูสิ Nine of Cups นะคะ อยู่ดีมีสุข อุดมสมบูรณ์แข็งแรงมากๆ ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะตัวเอง เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงเลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือความขยันของคุณและอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมา อ๋อ แล้วก็เรื่องการใช้เงินนิดหน่อยนะคะ ต่อมาแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณ ผู้ที่เลือกใบที่สอง ในเรื่องความสำเร็จที่คุณตั้งใจ อ่า The Lover นะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ เมื่อมีโอกาสเข้ามา ให้เยอะมากขึ้นเนี่ย ก็ต้อง คว้าโอกาสเอาไว้ให้ดีนะคะ คว้าไว้เลือกให้ถูกว่าโอกาสไหนเหมาะกับคุณ โอกาสไหนดีหรือไม่ดีสำหรับคุณอย่างไร อย่าเดินไปในทางที่ผิด นะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจนั่นเองผู้ที่เลือกใบที่ สอง โอกาสคุณจะมีเข้ามาหลากหลาย แล้วตัวคุณก็อย่าลืมสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ ว่าเหล่านางเงือกนะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ต้องการแนะนำ หรือบอกอะไร ชาวลัคนา ขอโทษค่ะ <laughs> ผู้ที่เลือกใบที่สองมั่ง ช่วงนี้ติดปากนิดนึง นะ ในเรื่องลัคนาราศีขอโทษทีค่ะ อ่ะ ผู้ที่เลือกใบที่สองนะ Mermaid นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไร Wave of Property นะคะ คุณกำลังมีเรื่องราวดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะ อย่าลืมสร้างด้วย แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมีเรื่องอะไรให้ประหลาดใจอยู่ที่คุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เลือกให้ดี ทำให้ดีในสิ่งที่ถูกต้องเนาะ และต่อมาก็คือ empowerment นะคะ จงมีอำนาจใน ตัวเองนะคะ ในการตัดสินใจต่างๆ เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง นะคะ ทำทุกอย่างให้ดี อย่างเข้มแข็ง ในเรื่องที่ถูกต้องนะ แล้วคุณ จะประสบความสำเร็จได้ตั้งใจให้มั่นนะคะ และใบสุดท้ายคือ วิทนะคะ การรู้จักอดทนและรอคอยนะ ผู้ที่เลือกใบที่สอง ความอย่างที่บอกนะ ไพ่ Love มาเนี่ย คำแนะนำคือ Love คือคุณเลือกให้ดีๆนะคะ หยุดดูจังหวะทุกอย่างให้เป็น แล้ว เนี่ยความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล สิ่งหนึ่งอยู่ที่ความขยัน ของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง เห็นไหมคะ วิทย์ก็บอกว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่จะถูกต้องในตอนนี้ก็อย่าลืม รอนะคะ แล้วก็คำนวณผลที่คุณจะได้ทำต่อไปเนาะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่สองนะคะ พบเจอเป้าหมายในชีวิตในสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จแล้ว คุณนะคะจะได้สำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนาภายในหนึ่งเดือนนี้ อย่าลืมทำอย่างต่อเนื่องและขยันอย่างชัดเจน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปอะไร อย่าลืม ลงไว้ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำตาม ที่ต้องการไว้ให้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่นะคะ ผู้ที่เลือกใบที่สามนะ ว่า สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ จะสำเร็จในเดือนนี้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกว่าในสิ่งที่คุณตั้งใจนั้น จะสำเร็จไหมนั่นเองนะ เรามาดูกันโดโดโดสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สาม ว้าว Six of Wands นะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะสำเร็จในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการวางแผนให้ดีนะ วางแผนให้ดีแล้วรู้จักอดทนรอคอยให้เป็นนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยไพ่แห่งความสำเร็จขึ้นมา ยังไงคุณก็สำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า แล้วอะไรนะคะจะเป็นปัญหาอุปสรรค นะให้ผู้ที่เลือกใบที่สามเนี่ย ไม่สามารถสำเร็จได้ใน ที่นี้ในเดือนนี้นะคะ หรือเป็นตัวทำให้คุณสำเร็จภายในเดือนนี้ได้ล่าช้าและคุณจะได้พบเจอ ภายในเดือนนี้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไหนดูสิ Three of Pentacles นะคะ คุณขาดคนที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญใน เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนและการออกแบบโครงสร้างต่างๆ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้อง ไปคุยกับผู้บริหารนะคะ คนที่มีทักษะความชำนาญในเรื่องนี้ นะ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือ เพราะบางทีเนี่ยเขามองว่าคุณไม่ได้เก่ง คุณก็ต้องมีทักษะในการพูดมีแผนให้ชัดเจน ไปคุยกับเขานะคะ ว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนและอย่างไร เนาะ แล้วคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจนะ และดูซิว่าถ้าคุณทำได้สำเร็จล่ะ ออกมาจะเป็นอย่างไร The Moon อ่า ก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่พอใจเท่าไหร่นะคะ เหมือนยังไม่ได้เป็นที่รับการยอมรับมากนัก นะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่พอใจในอารมณ์อยู่ดีอ่ะ อืม อย่างที่บอกคุณขาดความเชี่ยวชาญ นะ คุณต้องไปหาคนที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องที่คุณตั้งใจไว้ก่อน นะคะ แล้ว ถ้าทำได้เนี่ย ถ้าเกิดขาดคนคนนี้ไปบอกได้เลยว่าถึงแม้คุณจะทำสำเร็จนะ มันก็ไม่ได้เป็นที่พอใจหรือเป็นที่ยอมรับของทุกคนมากขนาดนั้นนะคะ เพราะมันเหมือนมันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้ว ทำอย่างไรนะคะ คุณถึงประสบความสำเร็จได้ในตั้งใจภายในเดือนถึงแม้คุณจะสำเร็จ อ่า Six of Cups นะคะ ตัวเลือกคุณมีเยอะแยะเนาะ อย่าเพิ่งคิดโครงการอะไรไปมากมายนะคะ โฟกัสแค่สิ่งที่คุณตั้งใจเรื่องเดียวก่อน ทีละเรื่องเนาะ อย่าเพิ่งวาดฝันในอากาศเยอะ นะคะ หยุดหยุดคิดจินตนาการฝันหวาน จะทำอย่างนั้นอย่างนี้มีโปรเจกต์นั่นนู่นนี่ เอาให้ชัดเจนก่อน แต่ถ้าคุณโฟกัสเลยอะ โฟกัสเลยว่าคุณจะเอาเรื่องนี้จริงๆนะ ให้สำเร็จออกมาด้วยดีเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่คุณตั้งใจไหม Hermit The Hermit เป็นไหมอยู่ที่ใจของคุณเองนะคะ สองก็คือคุณต้องกลับไปทบทวนจริงๆว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่คุณต้องการมากๆจริงๆไหมนะคะ มันสำเร็จไหมบอกได้เลยสำเร็จแต่อยู่ด้วยระยะเวลาเนี่ยมันนาน มันนานมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะให้เขาสำเร็จเลยในสิ่งที่ ตั้งใจในที่คุณหวังในหนึ่งเดือน ในเรื่องที่ตั้งใจมากๆจริงๆ มันก็ต้องอดทนและรอคอย นะคะ Hermit มาก็อาจจะต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะคะ ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วถึงจะสำเร็จ มันใช้เวลานานหน่อยนะคะอ่ะแล้วจะส่งผลกับหน้าที่การงานของคุณยังไง เห็นไหมโปรเจกต์เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งฟุ้งฟุ้ง มากเกินไปนะคะทำยังไงก็อย่าฟุ้งสร้างตัวเลือกก็สร้างให้ถูกต้องนะคะ อย่าเอาจินตนาการมาใช้กับชีวิตจริงหรือ ไม่ได้มองบนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะเราดูซิแล้วเรื่องที่ความสำเร็จของคุณเนี่ยจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณยังไง Page of Wands นะคะคุณจะได้รับเรื่องราวใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณไปได้เรียนรู้มากขึ้นนะจะเป็นการจุดประกายต่างๆมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการงานของคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะหรือเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆบางท่านก็ได้เริ่มงานใหม่นะ มีคนยอมรับนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะสามารถ น่าเชื่อถือได้ขนาดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ออกแสวงหามากกว่าต่อมาในเรื่องการเงินล่ะ King of Swords นะคะก็ต้องเหนื่อยในการหาเงินนะถามว่ามีไหมบอกได้เลยว่า มี มีนะคะแต่เหนื่อยเนาะ มันเหมือนกับหามาก็ต้องถูกใช้ออกไปมีเรื่องราวภาระหน้าที่บางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว นะคะแล้วส่งผลอย่างไรต่อเรื่องความรักของคุณคะ ความรักของคุณนะไม่มีผลกระทบอะไรนะคะยังมีความรักที่มั่นคงซึ่งกันและกันดีนะผู้ที่เลือกใบที่สามนะคะก็จะยังเป็นที่ปรึกษาของคุณนะบางทีมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง กับคนในบ้านด้วยนะคะอาจจะต้องไปปรึกษาเขาหรือว่ามีการมั่นหมายแต่งงานมากขึ้นนะคะอยู่ร่วมบ้านเดียวกันเนาะ หรือพูดคุยเรื่องเรียนหอก็ได้นะคะแล้วในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพล่ะจะเป็นอย่างไร อ่ะ Knight of Swords นะคะคุณอย่าเครียดและวิตกกังวลมากเกินไปจนกลายเป็นทำร้ายร่างกายตัวคุณ นะผู้ที่เลือกใบที่สามเนี่ย ในทุกๆอย่างคุณอยากจะทำอะไรสำเร็จไหมสำเร็จแต่ต้องปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญให้ดีนะคะเพราะถ้าเกิด คุณไม่ปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญให้ดีนะผลงานของคุณที่ออกมาถึงแม้จะสำเร็จก็ยังไม่ได้แบบ ดีใจหรือพอใจมากในสูงสุดนะคะคนก็ไม่ได้รับความยอมรับขนาดนั้นนะคะเมื่อคุณ อยากจะประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเลิกหยุดฝันอะไรที่มันเยอะเกินไปนะคะอยู่อย่างสมถะ ยอมรับความเป็นจริงและถามจิตใจของคุณเองดูอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญนะคะเพราะจะส่งผลให้หน้าที่การงานของคุณได้เริ่มต้นใหม่มีทางช่องทางเปิดใหม่เจริญก้าวหน้ามากขึ้นการเงินของคุณถึงแม้ว่าจะเหนื่อยติดขัดแต่ก็ยังมีนะคะ ไม่ใช่ว่าระดับ King of Swords จะไม่มีนะคะมีแต่คุณอาจจะไม่ได้ใช้เองความรักคุณก็ยังรักกันดีอยู่นะคะและเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดเนาะระบบสายตาด้วยนะคะและในเรื่องคำแนะนำทุกอย่างของผู้ที่เลือกใบที่สามไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ Six of Cups นะคะการช่วยเหลือเกื้อกูลนะไม่ว่าจะเป็น พี่น้องในบ้านนะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กๆรอบตัวเพื่อนร่วมงาน การแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ นำความทรงจำดีๆในสมัยวัยเด็กเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวดีๆต่างๆมาเป็นตัวพัฒนาและฉุด ให้คุณเดินหน้าต่อไปในสิ่งที่คุณตั้งใจให้เกิดความสำเร็จเนาะ แล้วความสำเร็จเหล่านี้ของคุณจะสำเร็จได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหล่า mermaid นะคะนางเงือกและเหล่านางฟ้านะต้องการแนะนำ หรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สองบ้างนะคะ ไปขอโทษค่ะใบที่สาม Synchronicity นะคะ ก็บอกได้ว่าให้ฟังเสียงสัญญาณภายในตัวเองเนาะฟังจิตวิญญาณของคุณ ให้ดีนะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคำถามบางอย่างอยู่ภายในจิตของคุณ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณคิดและรู้สึก เนาะในตามสัญชาตญาณของตัวคุณนั่นเองนะคะใบต่อมาคือ Divine Magic อ่าเห็นไหมจิตวิญญาณของคุณนี่แหละคือ เวทมนต์ที่จะทำให้คุณสำเร็จได้นะคะไม่งั้นไพ่แห่ง Hermit ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย จะเข้ามาทำไมครูบาอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมไปหาท่านนะคะเคารพรักในสิ่งครูที่ครูประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้ จิตวิญญาณของคุณต้องนอบน้อมนะคะและใบสุดท้ายคือ Let yourself receive นะคะคุณต้องกล้าที่จะเป็นผู้รับบ้างเนาะอย่ามัวแต่เป็นผู้ให้อย่างเดียวโดยที่ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นไม่อย่างนั้นแล้วนะคะผู้ที่เลือกใบที่สาม ไพ่ใบคำแนะนำคือหกถ้วยก็คือการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเอื้ออาทรเขาได้เขาก็เอื้ออาทรคุณได้ต้องลองหัดเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับให้เป็น นะคะแล้วคุณจะพบว่าความสุข ของสิ่งเหล่านี้มีมากมายกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังเนาะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่สามนะคะได้พบเจอผู้ที่มีความสามารถผู้รู้ ในการ ผลัก ดันนะคะให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้ เนาะมีสติ ทำใจให้สงบ แล้วคุณจะพบเห็นคำตอบของปัญหาทุกอย่างที่คุณกำลังตามหาอยู่นั่นเองแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นเอาไว้ข้างใต้ได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะทยอยทำให้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ